คราวนี้ คำถามก็คือว่า ตัวเลข ที่คณะกรรมการไตรภาคีจะมานั่งคุยกัน ก็คงมีเรื่องของตัวเลขที่เป็น ค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิต ของผู้ใช้แรงงาน
ค่ะ
ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างอะไรที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มลงอะไรต่ออะไรพวกนี้ เป็นตัวเลขว่าเขาควรจะอยู่ได้เนี่ยสักระดับ ที่ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่
ค่ะ
ก็ต้องเอาตัวเลขมาดูกัน
อืม
ทางฝ่ายนายจ้าง ก็ต้องบอกว่าต้นทุนค่าแรงของแต่ละอุตสาหกรรมไม่เท่ากันนะครับ
ค่ะ
บางอุตสาหกรรม 30% บางอุตสาหกรรม 20% บางอุตสาหกรรม 50% ถ้าเป็นภาคบริการอาจจะเยอะ ถ้าเป็นภาค ไม่รู้ว่าอันไหนที่ใช้แรงงานเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะมีต้นทุนที่แตกต่างกัน แต่เวลาคุยกันในคณะกรรมการไตรภาคีเนี่ย ฝั่งที่ จะคุยกันจริงๆจังๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นแรงงานในภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ
ค่ะ
แล้วตัวคณะกรรมการทางฝ่ายนายจ้างเนี่ยก็จะมาจากทางโรงงานอุตสาหกรรมและภาคบริการเป็นสำคัญ
ค่ะ
ไอ้ภาคเกษตรเนี่ยไม่ค่อยได้พูดกันนะ
อ๋อ
จะเป็นลักษณะแบบนี้เขาก็ต้องเอาตัวเลขมาให้ดูว่า
ค่ะ
อย่างนี้เขารับได้แค่นี้
ค่ะ
ทางรัฐบาลก็ต้องมีตัวเลขของรัฐบาลที่ศึกษาทางกระทรวงแรงงานก็ต้องมีตัวเลขว่าอันไหนคือเหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็มาตกลงกันว่าจะขึ้นได้กี่บาท
ค่ะ
จังหวัดไหนจะขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
สูงสุดจะเป็นเท่าไหร่ต่ำสุดจะพอขึ้นปั๊บเนี่ยผมคิดว่ารอบนี้นะ ผมให้ตัวเลขในใจประมาณ20 บาทแต่ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้นายกพูดว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ8 บาทนะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอาจารย์แต่นุ่นจำได้ที่ตอนพลังประชารัฐหาเสียงเอาไว้เนี่ยตัวเลขของเขาที่จะขึ้นค่าแรงอ่ะ425 บาท
อ๋อเขาพูด เข้า ใจตอนหาเสียงก็คือจะผลักดันให้เกิดขึ้น 425 แล้วมันเกิดโควิด
ค่ะ อ๋อ
เศรษฐกิจมันขยายตัวต่ำก็ พอที่จะ ขอประทานโทษที่ทำให้ไม่ได้พอพูดได้ระดับหนึ่ง
เดี๋ยวอาจารย์เวลาที่เขาประกาศเป็นนโยบายไปแล้วแล้วถ้าไม่ทำตามนโยบายนี่ไม่ถือว่าเป็นความผิดเหรอคะ
ไอ้ผิดมันคงไม่ผิดหรอก
ค่ะ
ผิดแล้วใครจะไปลงโทษหรอ
อ๋อไม่
ถึงขั้นยุบพรรคเหรอ
มีตัวบทกฎหมายที่ทำแบบนั้นค่ะ
แค่ด่าก็พอแล้วคุณ ประชาชนด่าก็ไม่ต้องเป็น
<laughs> แต่ก็โดนหลายเรื่อง
ประชาชนด่าแล้วไม่เป็นเรื่องมันก็แย่